ใช้สารส้มแท่งทำยังไงให้รักแร้ไม่ดําคะวิธีการใช้งานสารส้มแท่งที่ถูกต้องนะครับเราก็ต้องอาบน้ำทำความสะอาดก่อนที่ทาสารส้มแท่งนะครับไม่ใช่ว่าใช้สารส้มแท่งแล้วไปเติมระหว่างวันอันนี้ใช้ผิดวิธีนะครับนอกจากคุมกลิ่นไม่ได้แล้วกลิ่นตัวยังเหม็นด้วยนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำครับอาบน้ำเรียบร้อยแล้วซับให้แห้งเอาตัวของแท่งสารส้มนะครับเราต้องเอาน้ํามารูปด้านหน้า รูปทาให้มันอิ่มน้ำหน่อยน,น, kind of นิดหนึ่งนะครับการที่ทำให้อิ่มน้ำเนี่ยก็เพื่อว่าจะทําให้ตัวของสารส้มแท่งครับให้มันลื่นนั่นเองครับเมื่อมันลื่นจะลดการเสียรีลดการเสียสีก็คือป้องกันมให้เกิดรอยดำนั่นเองครับแล้วเราก็มาถูบริเวณหลัแปรครับเวลาถูนะครับถูไปครั้งเดียวนะอย่าถูอย่างนี้นะครับเวลาถูนะครับถ้าหากว่ามันแห้งแล้วก็น้ํารูปไปเรื่อยนะครับผมเวลาถูเนี่ยอย่าถูเฉพาะจุดนะครับฟังดีๆนะอย่าถูเฉพาะจุดเวลาถูเนี่ยให้ถูเป็นบริเวณกว้างอ่าถูเนี่ยเป็นทางเดียวกันเป คุณลองคิดดูสิครับว่าถ้าหากว่าเราถูเฉพาะจุดตรงนี้ใช่ไหมแล้วกลิ่นตัวตรงนี้เพื่อป้องกันเรื่องการบล็อกเผื่อบางทีมีจุดที่จุดตอมกลิ่นของเรานะครับบางคนมันไม่เท่ากัน,ม,นมันเยอะมากไงก็ให้จุดตรงนี้ทำการเซฟไปด้วยครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีกลิ่นรั่วออมานั่นเองนะครับร้านยังใช้งานแล้วนะครับ